อัปเดตนักร้องตบทรัพย์หน่อย นะครับก็พูดกลางๆนะครับอย่าไปมองว่าเขาผิดเอางี้แล้วกัน นะครับนะเราก็อยากจะเห็นใจเขาเหมือนกันเอาเรื่องของคุณนี่แหละครับ คุณชื่ออะไร เจ๊พัด นะครับกิจอนงนะครับ เจ๊พัดหรือกิจอนงเนี่ยตอนนี้เขาโดนจับไปแล้ว อยู่ในห้องขังนะ นอน2 คืนนะกองปราบเนี่ยเขาดูแลเจ๊พัดอย่างดีนะให้นอน2 คืนแล้วนะครับปกติคนทั่วไปให้นอนคืนเดียว ทนายตั้มก็คืนเดียวถ้าจำไม่ผิด นะครับมีบอสพอว่า2 คืน นะครับไม่เกิน48 ชั่วโมงก็ปรากฏว่าเจ๊พัดนอนมา2 คืนพรุ่งนี้พาส่งศาลอาญา เจ๊พัดก็ให้การปฏิเสธไม่ยอมให้การก็จะขอให้การเป็นเขาเรียกอะไรเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับเวลาเราดูคดีความต่างๆแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเรานะครับว่าการเวลาที่เราเป็นผู้ต้องหาเนี่ยถ้าเกิดเวลาตำรวจเขาถามเนี่ยเราตอบแล้วกลัวจะหลุดจะพลาด เดี๋ยวเราจะแพ้คดีนะครับก็เอาแบบเจ๊พัดก็ได้เจ๊พัดนี่ก็ฉลาดนะ คือให้การเป็นลายลักษณ์อักษรคือไปพิมพ์มาแล้วมาส่งตำรวจ นะครับอันนี้ก็ได้นะครับก็จะมีเวลาตั้งหลักปรึกษาทนายก็สามารถที่จะ เตรียมกันได้ว่าเราอยากจะให้การแบบไหนอันไหนอยากพูดอันไหนไม่พูดเนี่ยมันทำได้ปรึกษาทนายเพราะฉะนั้น <coughs> เวลาท่านตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเหมือนกับเจ๊พัดเนี่ย นะครับหรือดิไอคอนเนี่ยพอตำรวจก็ถามว่าจะให้การว่ายังไงเราก็บอกว่าเราไม่ประสงค์จะให้การตอนนี้ เราขอให้การในภายหลังโดยจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรมาแล้วมาส่งให้ตำรวจโดยไม่ยอมตอบคำถามตำรวจเลยก็ได้ เนี่ยเห็นนะฟังรายการพี่เดย์แล้วได้ประโยชน์นะ เพราะว่าอะไรพอเราไปตอบคำถามบางที มันเป็นไงหลุดไปพลาดไปไม่เข้าข้อกฎหมายแพ้คดีเพราะนั้นก็กลับบ้านมาเตรียม อย่างของทนายตั้มก็เหมือนกันเขาก็พิมพ์มาเรียบร้อยเลย ตำรวจถามอะไรอาจจะไม่ค่อยได้ตอบหรอกแต่พิมพ์มาเรียบร้อยแล้วก็ส่งทำได้เลยเอ้าสารวัตร นะเอาทำได้ไปเลยผมวางแผนให้การมาเรียบร้อยแล้วมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะทำได้ นะเพราะฉะนั้นกรณีของเจ๊พัดตะกี้ผมติดตามข่าวเขาบอกว่าเขาไม่ประสงค์จะให้การสอบ5 ชั่วโมงก็ไม่ประสงค์ก็เพราะฉะนั้นก็จะทำเป็นลายลักษณ์อักษรทำเป็นพิมพ์อะไรอยากพูดอยากอะไรก็ปรึกษาทนายมา มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวผู้ต้องหานะครับเพราะฉะนั้นก็ จำไว้เลยนะถ้าเป็นผู้ต้องหาแล้วกลัวมันจะหลุดก็ไปปรึกษาทนายแล้วก็พิมพ์มาเลยก็ส่ง นะครับใช้ได้นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับก็ให้ความรู้กัน นะครับ ก็รายงานข่าววันนี้เขาบอกเจ๊พัดนั้น กินข้าวกินปลาไม่ได้ก็คงเครียดอ่ะ คนติดคุกติดตารางทุกคนก็เครียดอ่ะใครไม่เคยติดคุกติดตารางอ่ะ ก็เครียด นะครับนะผมเป็นทนายเองไปเยี่ยมลูกความอยู่ในห้องขังหรือว่าคุกเนี่ยเครียด นะถ้าโรงพักเรียกว่าห้องควบคุมเรียกว่าการควบคุมตัวแต่ถ้าเกิดว่าไปติดอยู่ที่ศาลเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฮะ คุมขังเขาเรียกว่าขัง นะครับเวลาศาลเนี่ยเขาออกหมายขัง แต่ถ้าเกิดจำคุกเขาเรียกหมายจำคุกปล่อยตัวเขาเรียกหมายปล่อย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาฟังรายการพี่เดชจะได้รู้ว่าเขาใช้ศัพท์ใช้คำพูดอะไรนะครับ นะถ้าอยู่ตามโรงพักเรียกว่าควบคุม เข้าใจนะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเจ๊พัดก็จะ ปรึกษาทนายแล้วก็เรียบเรียงมานะครับนะในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยตัวผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การอย่างไรก็ได้ไม่มีความผิดฐานให้การเท็จเพราะอะไรเพราะกฎหมายรับรองคุ้มครองอยู่ในรัฐธรรมนูญและในวิอาญามาตรา134นะครับเขียนไม่ชัดนะฮะผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ เพียงแต่ว่าก่อนจะให้การเนี่ยต้องมีการเตือนก่อนมีการแจ้งสิทธิ์ก่อนว่า นะครับคุณมีสิทธิ์มีทนายมานั่งฟังการสอบสวนมีสิทธิ์ปรึกษาทนายคำพูดของคุณจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นพิจารณายันคุณได้ นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้ต้องหาก็ต้องรู้ถึงสิทธิ์นะครับติดตามรายการพี่เดก็จะรู้สิทธิ์รู้อะไรต่างๆรู้สิทธิ์รู้หน้าที่ นะครับนะเจ๊พัดยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดเพราะนั้นเวลาจะไปบอกเขาบอกว่าคนขี้โกงอะไรเงี้ยไม่ได้ นะครับเป็นบอกเขาเป็นคนทำผิดอะไรไม่ได้ นะครับคดีแอมไซยาไนด์ตอนที่ผมแถลงคดีหมิ่นประมาทศาลยังบอกเลยเราจะไปบอกว่าเขาเป็นคนวางยาพิษไม่ได้ต้องเขียนว่าถูกกล่าวหา ว่าวางยาพิษอะไรเงี้ยได้นะครับนะอันนี้ก็เหมือนกับเจ๊พัด ถูกกล่าวหาว่า ตบทรัพย์อะไรเงี้ยได้ถูกกล่าวหาได้นะครับถูกกล่าวหาว่ากันโชคและถูกกล่าวหาว่าเป็นคนกลางเรียกรับสินบนเพราะนั้นเวลาฟังรายการพี่เดชใช้ถ้อยคำให้ถูก ไม่ใช่ไปบอกว่าเจ๊พัด อะไรเขาเรียกอะไรวะ กันโชคแล้วก็เจ๊พัดเป็นคนกลางเรียกรับสินบนอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินนะครับเพราะนั้นสื่อมวลชนถ้าไปพิมพ์ว่าเจ๊พัด กันโชคเจ๊พัด อะไรวะเจ๊พัดเป็นคนกลางเรียกรับสินบนอันนี้มีความผิดหมิ่นประมาทเพราะฉะนั้นเจ๊พัดก็สามารถฟ้องสื่อมวลชนฟ้องไอ้พวกนักจัดรายการทั้งหลายพวก นักข่าวใครก็แล้วแต่ที่โพสต์อย่างเงี้ยก็จะมีความผิดเพราะฉะนั้นอย่าไปโพสต์ว่าเขาคือถูกกล่าวหาว่า นะต้องใช้นะถูกกล่าวหาว่าอันนี้คือใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นฟังรายการพี่เดต้องได้ประโยชน์นะครับ วันนี้นะครับ กิจอนงค์หรือเจ๊พัด เขาได้โพสต์ทาง Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับก็เป็นเรื่องเป็นข่าวนะครับคำแถลงจากแม่ของลูกก็หมายถึงว่าเขามีลูกอยู่2 คน กิจอนงค์เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีโอกาสที่จะพลั้งเผลอหรือทำผิดพลาดได้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกการกระทำย่อมมีผลตามมา ก็คือเขายอมรับผลของการกระทำนะที่เขาทำไปเนี่ยแอบอ้างชื่อคนนั้นคนนี้เนี่ย เช่นเดียวกับหลักธรรมของพุทธศาสนาที่สอนให้เราเข้าใจในเรื่องกรรมและผลของกรรมก็คือเขายอมรับว่าทำกรรมก็ต้องได้รับกรรม ในฐานะแม่คนหนึ่งก็คือเขามีลูกอยู่2 คน กิจอนงค์ซึ่งเป็นผู้ต้องหามีหน้าที่ปกป้องลูกจากผลกระทบทางสังคมที่เกิดขึ้นคือเขาถูกกล่าวหาว่ากันโชคแล้วก็ไปตบทรัพย์เนี่ยนะ โดยเฉพาะในกรณีที่กระบวนการทางกฎหมายยังไม่ได้ข้อยุติก็คือว่าศาลยังไม่ตัดสินว่าเขาผิดหรือเปล่า นะครับ แต่ สิ่งที่รู้สึกเจ็บปวดที่สุดก็คือการที่การชี้แจงความจริงกลับกลายเป็นเหมือนการถูกลากออกไปประหารกลางสี่แยก ทางความคิดของสังคมก็หมายถึงว่าเขายิ่งพูดเนี่ยคนยิ่งด่ายิ่งไปออกรายการยิ่งชี้แจงคนยิ่งด่ามากขึ้นโซเชียลด่าใครๆก็ด่าว่าเขาเป็นคนขี้โกงตบทรัพย์ เป็นอะไรคนชั่วคนเลวอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเจ็บปวดทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขา กิจอนงค์พร้อมที่จะรับผิดชอบทุกสิ่งที่ควรรับก็หมายถึงว่าที่เขาไปแอบอ้างหนุ่มกรรชัยแอบอ้างชื่อสส รัฐมนตรีไปเรียกเงินเรียกทองอะไรต่างๆเนี่ย เขายอมรับนะครับ แต่ขอร้องให้ความผิดพลาดของกิจอนงค์ไม่ถูกนำไปเป็นภาระให้ลูกที่ต้องเผชิญเด็กสองคนสมควรได้รับโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างปกติ ไปโรงเรียนโดยไม่ต้องเผชิญกับสายตากล่าวโทษหรือความอับอายจากการกระทำของผู้เป็นแม่ คือเขาทำไม่ดีเขายอมรับว่าเขาทำไม่ดีแต่อย่าไปลงกับลูกเขา สองคนอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับอย่าไปด่าครอบครัวเขา นะครับนะทุกคนนะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยคนไหนทำผิดนะเป็นเรื่องเฉพาะตัวเขาอย่าไปด่าลูกเขาสองคนอันนี้ผมเห็นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนผมไม่ยกมือไหว้นะครับอย่าไปด่าครอบครัวเขา นะจะวิพากษ์วิจารณ์เฉพาะตัวเขาแต่ก็ต้องวิจารณ์โดยสุจริต จะไปบอกว่าเขาตบทรัพย์อะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่าอะไร เขาเพียงแต่ถูกกล่าวหาเท่านั้นเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับเพราะฉะนั้นการใช้อะไรต่างๆระมัดระวังเลยเพราะสื่อมวลชนอาจจะโดนฟ้องได้ นะครับและทุกคนอาจจะโดนฟ้องได้นะไม่ใช่ว่าเป็นสื่อและเป็นผู้จัดรายการเป็นนักข่าวผู้ดำเนินรายการนะครับอยาก จะบอกอยากจะกล่าวหาใครชั่วใครเลวอะไรก็ไม่ได้แล้วมีความผิดนะ เพราะนั้นใครโดนสื่อมวลชนอะไรเนี่ยไปกล่าวหาว่าเป็นโจรไปตบทรัพย์ไปอะไรต่างฟ้องร้องได้นะครับ ฟ้องร้องได้นะครับเราบอกเขาก่อนนะฮะแล้วก็ผมก็เคยฟ้องร้องมาแล้วนะฮะผู้ประกาศข่าวสองคนนะ แล้วก็มีผู้ประกาศข่าว อีกคนหนึ่ง ก็ไปด่าลูกความผมเป็นเมียน้อยก็โดนฟ้องมาแล้วนะครับชดใช้เงินมาแล้วฮะ แล้วก็มีสำนักข่าวอีกสำนักหนึ่งก็ ไปด่าลูกความผมเป็นเมียน้อยก็ฟ้องมาแล้วครับ นะครับเพราะนั้น ไม่ได้นะครับ เป็นสื่อมวลชนเป็นนักข่าวนะครับนะเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าใครเป็นเมียน้อยไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า นะใครผิดใครถูกนะครับเพราะว่าไม่ใช่ศาลนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะครับนะ อ่ะไปอ่านแถลงการของคุณกิตอนงค์หรือเจ๊พัดต่อ คุณกิตอนงค์ไม่ปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นก็คือคลิปเสียงอะไรต่างๆเขายอมรับแต่ขอร้องให้ทุกคนเคารพกระบวนการยุติธรรม ให้ศาลท่านเป็นผู้ตัดสินอย่างถึงที่สุดก็คือ นะเขาพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ให้ศาลตัดสิน ไม่ใช่สื่อหรือความเห็นของสังคมที่ตัดสินล่วงหน้าก็คือว่าสื่อมวลชนต่างๆพิธีกรรายการนักข่าวผู้ดำเนินรายการเนี่ยอย่าไปตัดสินว่าเขาผิด นะครับอย่าไปพิพากษาเขาการพิพากษาคนอื่นโดยที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยไปด่าเขาเป็นโจรเป็นอะไรต่างเนี่ยอันนี้เป็นการหมิ่นประมาทนะครับเขาสามารถฟ้องร้องได้นะเพราะนั้นเตือนนะเตือนพี่น้องสื่อมวลชนนะแล้วก็ประชาชนชาวเน็ต อย่าไปบอกเขาชั่วเขาเลวไม่ได้นะครับ ยกเว้นมีคำพิพากษาแล้วนะ เพราะสิ่งเหล่านี้สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อลูกและครอบครัวเขาไปบอกว่าเขาตบทรัพย์อะไรเงี้ย นะครับนะไม่ได้นะครับศาลยังไม่ได้ตัดสินเขายังไม่มีความผิด แม้กระทั่งตำรวจเวลาแถลงข่าวก็ต้องระวังนะครับจะไปแถลงข่าวแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้เพียงแต่บอกว่าแจ้งข้อกล่าวหาแบบนั้นแบบนี้ได้แต่จะไปบอกว่าเขาตบทรัพย์เขาขี้โกงอะไรไม่ได้ต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อนเขาก็เลยบอกว่าให้ศาลตัดสินเขา สื่ออย่าไปตัดสินเขาพี่น้องประชาชนก็อย่าไปตัดสินเขาอันนี้คือสิ่งที่เขาแถลง ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ อย่าไปตัดสินนะครับเราดูข่าวแล้วก็บอกว่าเขาถูกกล่าวหาว่า นะครับนะเข้าใจนะครับอันนี้คือการให้ความรู้นะ กิจอนงค์ยินดีที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ได้กระทำ และขอร้องให้ทุกท่านหยุดการสร้างบาดแผลต่อครอบครัวของกิจอนงค์ ผ่านการวิพากษ์วิจารณ์โดยปราศจากข้อเท็จจริง นำคลิปที่ท่านมีทั้งร้อยคลิปพันคลิปก็ตามให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ก็คือว่าอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวเขา นะครับเพราะว่าลูกเขาเดือดร้อน นะครับและก็ถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยให้มี ข้อเท็จจริงด้วยอย่าไปแต่งเรื่องอย่าอะไรต่างและคลิปต่างๆสมมุติเรามีร้อยคลิปพันคลิปเนี่ยก็ส่งให้ตำรวจไป นะครับ ให้ไปพิสูจน์กันในศาล นะครับให้ศาลเนี่ยเขาจะมีขั้นมีตอนในการพิสูจน์ความจริงเนี่ย นะครับคุณกิตติอนงค์บอกว่าให้เป็นแบบนั้นดีกว่านะครับ ในฐานะแม่ซึ่งเขามีลูกสองคนนะกิตติอนงค์ขอร้องให้ลูกได้รับโอกาสที่จะเติบโตในสังคมที่ยังให้ความเมตตาก็คือหมายถึงว่าให้เมตตาลูกเขาด้วยลูกเขาไม่เกี่ยว นะครับกรุณาอย่าให้ความผิดของแม่ ต้องกลายเป็นภาระหนักอึ้งบนบ่าของเด็กผู้บริสุทธิ์สองคน ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในการกระทำของแม่ก็หมายความว่าเขาขอความเมตตามายังสื่อมวลชน นะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะอย่าไปที่บ้านเขาไปคุกคามเขาไปสัมภาษณ์ลูกเขาอะไรต่างๆครอบครัวอะไรเงี้ย นะเพราะว่าสื่อมวลชนบางช่องบางทีก็ ไปละเมิดสิทธิ์เขานะ ไอ้เรื่องลูกเรื่องอะไรเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปนำเสนอข่าวเกี่ยวกับครอบครัวเขา บางช่องบอกเลยพ่อแม่เป็นใครมีลูกกี่คนลูกชื่ออะไรผมว่าอันนี้มันก็เกินไปหน่อยนะ นะครับอันนี้ไปยุ่งกับครอบครัวเขานะครับรัฐธรรมนูญก็รับรองคุ้มครองไว้สิทธิ์ในครอบครัวนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผู้ดำเนินรายการต่างๆนะครับก็เป็นพิธีกรเป็นนักข่าวเป็นผู้จัดรายการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ก็ทำหน้าที่นำเสนอข้อเท็จจริงอย่าทำตัวเป็นผู้พิพากษา นะเพราะว่าถ้าเขาเสียหายเขาฟ้องร้องได้นะครับหมิ่นประมาทได้แล้วก็เรียกค่าเสียหายได้นะครับนะด้วยความเคารพในสิทธิและความเป็นธรรม นะครับ กิจอนงค์สุวรรณวงศ์17 พฤศจิกายน 2567 นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาพูดในวันนี้และในวันพรุ่งนี้ Facebook ของกิจอนงค์จะปิดอย่างถาวรก็คือจะไม่มีการอะไรแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็ต้องส่งไปคุกแล้วส่งไปศาลแล้วก็ไม่รู้จะได้ประกันตัวหรือเปล่าเนื่องจากตำรวจน่าจะคัดค้านการประกันตัวเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและข่มขู่พยาน นะครับตำรวจก็คงจะค้านอยู่2เรื่องนะครับยุ่งเหยิงพยานหลักฐานและข่มขู่พยานอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเรื่องคดีของคุณกิตอนงค์นะครับ เราติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ เราไม่ต้องไปพิพากษาไปตัดสินเขานะครับพี่เดก็ให้ความรู้นะครับใจเขาใจเรานะครับคนเรามันมีโอกาสผิดพลาดได้ นะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ย ไปกรรโชกไปตบทรัพย์หรือเปล่าหรือว่าไปเป็นคนกลางเรียกรับสินบนหรือเปล่าเพราะเขาแค่เป็นผู้ถูกกล่าวหาจะต้องไปสืบพยานในชั้นศาลมันจะมีอีกหลายขั้นตอนนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปตัดสินเขา เข้าใจนะ อย่าไปตัดสินเขานะครับ ก็ ด้วยความเคารพนะครับก็คือการติดตามข่าวนำเสนอข่าวนะครับทุกคนก็ มองด้วยกลางๆ เราก็พบว่าเขาไปแอบอ้างชื่อคนนั้นมีข่าวว่าเรียกเงินงี้เขาอาจจะมีข้อต่อสู้ว่าเขาไม่ได้เรียกพูดเล่นบ้างอะไรว่างโกหกตอแหลหรืออะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ผู้